ครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ เรียนรู้ถึงส่วนประกอบของเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์ตีตารางฝาเป้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูถึงวิธีการขั้นตอนวิธีการใช้งาน หลังจากที่เรา ใส่ดินในถาด โรยเมล็ดพันธุ์เม็ดเดียวแล้วนะครับ เราก็ประกอบส่วนประกอบเข้าไปนะครับ โรยเมล็ดพันธุ์ โยกเมล็ดให้มันลงหลุมนะครับ แล้วก็อาจจะมี เก็บรายละเอียดนิดนึง หลุมไหนที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ลง หรือว่ามีเกินนะครับ อย่างเช่นมี2เม็ดเนี่ยเราก็เอาออก ครับ เก็บรายละเอียด ครับ สมบูรณ์ดีแล้ว ยกให้เม็ดลง ครับเคาะนิดนึงเพื่อบางเม็ดอาจจะค้างอยู่ในช่องนะครับ ครับ เม็ดจะลงสม่ำเสมอกันนะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับ ในกรณีที่เรามีเมล็ดพันธุ์จำนวนน้อยนะครับทำนาแบบประณีต แล้วก็เป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ให้พันธุ์แท้ที่บริสุทธิ์